สวัสดีชาว Sat Answer ทุกท่านนะครับผมวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งกับพบอิทพิชิตโชคในธีม special สุดๆ In Sat Answer นะจ๊ะ และภารกิจของพบอิทพิชิตโชคใน Sat Answer นี้ก็คือตระเวนหาเพื่อนช่างฮะที่ผ่านการทดสอบอบรมติดตั้งช่างมาตรฐานของ พี เอส ไอ นั่นก็คือเอามาร่วมธีมเก๋าเกมของเราในวันนี้นั่นเองฮะและวันนี้ครับเรามากับเจ้าภาพของเราครับจากฝั่งตะวันตกฮะ พี เอส ไอ บางแคพี่บัญชาและพี่วรลบสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้พามาที่ร้านไหนครับพี่บัญชาครับ
ร้านวสุช็อปครับ
วสุช็อป
เป็นอีกหนึ่งตัวแทนมาตรฐาน
วันนี้คิดว่าบางแคจะเอาออเดอร์กลับไหมฮะ
อ๋อต้องเอาอยู่แล้วครับ
ต้องเอาอยู่แล้วนะ <laughs> เออคุณผู้ชมครับวันนี้มาถึงถิ่นแล้วก็ไม่รู้ว่าเจ้าถิ่นจะให้หรือเปล่าเพราะว่าเขายืนรออยู่ตรงนี้แล้วครับพี่วสุสวัสดีครับพี่โอสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ข่าวว่าพี่โอเพิ่งสอบช่างมาตรฐานของ พี เอส ไอ มาได้
ครับ
ฉะนั้นฝีมือต้องไม่ใช่ธรรมดาเลยต้องเก๋าพอสมควร
อ่า
และวันนี้มาในรูปแบบเก๋าเกมนะฮะเก๋าเกมนั่นก็คือโป้งเดียวจอดเลยนะฮะใครแพ้ยกเดียวถือว่าน็อกเอาท์ทันที มั่นใจไหมว่าวสุช็อปของเราจะสามารถเอาจานฟรีๆจาก พี เอส ไอ บางแคได้หนึ่งชุด
โอ้แน่นอน
แน่นอน
ต้องเอาให้ได้
ต้องเอาให้ได้ด้วยนะฮะและพี่วสุจะเป็นเทรนเนอร์เองให้กับตัวพี่โอเลยให้พี่โอแข่ง
ครับ ได้ครับ
ใครจะเก๋ากว่ากันขอเวลาเซตแป๊บเดียวเดี๋ยวเจอกันจ้ะ คุณผู้ชมครับและเก๋าเกมในวสุช็อปเกมนี้นะฮะก็จะเป็นเกมร้อยน็อตที่กติกา extreme สุดๆนะฮะพี่บัญชาถนัดมือซ้ายเราให้ใช้ขวานะครับพี่โอ
ครับ
ถนัดซ้าย
ตรวจสอบแล้วถนัดขวาให้ใช้ซ้ายนะฮะเพราะว่าเราได้หลอกถามกันแล้วเมื่อกี้แกยังบอกว่าแหมไม่รู้ <laughs> ถ้าไม่งั้นบอกถนัดซ้ายไปแล้ว
ให้เราถือไม้บรรทัดก่อนเลย
<laughs> แหมคุณผู้ชมครับ ต้องใช้มือที่ไม่ถนัดร้อยน็อตไปและห้ามกระเถิบลงมาตรงปลายนี้เด็ดขาดนะฮะให้มีเวลาการเดินทางและที่สำคัญครับในระหว่างเกมนะครับห้ามลุกจากเก้าอี้เด็ดขาดห้ามมีการเยื่อนมุมนู่นนี่นั่นห้ามเด็ดขาดตรงๆอย่างนี้เลย
อ๋อ
ยกเดียวจอดพร้อมไหมฮะ
ครับ
เราอุตส่าห์ได้ช่างมาตรฐานมาแล้วก็ต้องเก๋าพอสมควรคิดว่าชนะไหม
ชัวร์ครับ
ชัวร์นะเมื่อกี้ลองซ้อมดูแล้วนะ
แค่แค่เกมซ้อมก็รู้แล้วใช่ไหม
ลองซ้อมดูแล้วฮะ คุณผู้ชมครับยกเดียวจอดฮะ The Knot Tower ทางวสุช็อปเริ่มก่อนนะฮะไปครับ ถือไว้เลยครับเอาขึ้นมาถือไว้เลยฮะอ่านั่นแหละครับไปตรงปลายเลยนะฮะไปตรงปลายเลยนะฮะ แหม่เริ่มได้เบี้ยวดีจริงๆเลยคุณผู้ชมครับดูฮะดูฮะ ดูฮะจับตาดูครับ แหม่แล้วยกเดียวจอดด้วยนะฮะไม่มีการแก้ตัวด้วยนะฮะไอตอนดึงออกนี่แหละครับคุณผู้ชมครับที่ พี่โอบอกว่าอันนี้ต้องรวบรวมสมาธิอยู่โอ้โอ้โอ้คุณผู้ชมครับ บางแคออกอาการแล้วฮะ ออกอาการเจแล้วรอดครับคุณผู้ชมครับ
อาการไม่ค่อยดีพี่โอ
อ่าดูฮะ และยากขึ้นโอ้โหคุณผู้ชมครับถ้าลงผิดนิดถึงกับออเดอร์เลยนะฮะ โอ้ย ยังนิ่งอยู่ฮะ ยัง ยังนิ่งอยู่แม้แถวจะไม่นิ่งแล้วครับเรียบร้อยเลยครับคุณผู้ชมครับโอ้ นี่แหละครับ
เฮ้ยยังได้อยู่
แม่คุณผู้ชมตอนซ้อมนี่วสุช็อปเก่ากว่านะฮะแต่พอเอาจริงขึ้นมาไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะคุณผู้ชมพี่โอเกิดอะไรขึ้นครับพี่
เออว่ะ เราก็ใจเสียตั้งแต่ซ้อม
ผมน่าจะให้เขาเริ่มก่อน
เออนะนี่แหละครับบางทีผิดเหลี่ยมนิดเดียวไปเลยนะเพราะว่ามันเป็นมือที่ไม่ถนัดใช่ไหมฮะมันไม่รู้จะประคองยังไงแต่นี่แหละครับความเก่าฮะเก่าทั้งคู่ฮะแต่ว่าวันนี้
ใช่ครับ
พี เอส ไอ บางแคเก่ากว่าฮะแล้วก็คงจะต้องจัดการกันตามระเบียบเลยดีกว่านะฮะคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นความสนุกสนานนะฮะระหว่าง พี เอส ไอ บางแคกับช่างสุดเก๋าจากวสุช็อปนะฮะเอาละครับถ้าอย่างนั้นพี่โอฮะเป็นตัวแทนวสุช็อปฮะโฆษณาเลยครับว่าวสุช็อปตั้งอยู่ตรงไหนและ มีบริการอะไรบ้างพร้อมกับเบอร์โทรครับพี่
ครับวสุช็อปนะครับตั้งอยู่ที่บางกรวยนนทบุรีนะครับ
ครับ ครับ ครับ
อยู่ติดถนนเลยนะครับถนนนครอินทร์นะครับ
ครับ ฮะ
มาง่ายมากนะครับ
ฮะ เบอร์โทรเบอร์โทรสักนิดหนึ่ง
เบอร์โทรนะครับ
ครับ
ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง เก้า นะครับแล้วก็มือถือ
ครับ
ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้า ห้า
นะฮะเกมก็คือเกมฮะคุณผู้ชมครับมีแพ้มีชนะฮะเพียงแค่ยังเก๋าไม่พอเท่านั้นเองนะและวันนี้จังหวะเป็นของ พี เอส ไอ บางแคครับแต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเทปหน้าผมจะพาไปเก๋าที่ไหนแล้วก็จะสามารถเอาชนะกันแบบนี้หรือเปล่าตามดูกันเองวันนี้เราสามคนจากวสุช็อปลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ